สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องเล่าลี้ลับในป่าลึก EP ที่ 4 ตอน ความเชื่อของพรานในป่าลึก มารับฟังกันได้เลยนะครับผม ความเชื่อความศรัทธาของพรานป่า มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ ที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความเชื่อของสัตว์ป่า ที่พรานป่าขนานนามขึ้นมา ล้วนแต่มีที่มาที่ไปอยู่เสมอ ซึ่งพรานป่า จะมีชื่อเรียกเฉพาะกลุ่ม หรือเฉพาะพรานป่าที่เชื่อในเรื่องลี้ลับ เช่นชื่อที่เรียกสัตว์ว่า ม้าฤาษี พรานป่าบางคนมีข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เช่นการไม่กินเนื้อสัตว์ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นพาหนะของพระฤาษี ที่พรานนับถือ เพราะถ้าพรานคนไหนไปยิง หรือกินเนื้อม้าของฤาษีก็จะเป็นการทำลายสัตว์ที่ฤาษีรัก และเลี้ยงมาในป่า ม้าของพระฤาษีที่ว่านี้ นั่นก็คือ ละมั่งละอง สำหรับละมั่งละองนั้น จะเป็นสัตว์ป่าที่มีความไวปราดเปรียวสายตาดี เวลาเผ่นหนีอันตรายจะกระโดดสูงลิ่ว และยากที่พรานป่า จะเข้าไปใกล้ตัวของมันได้ มันจะระแวงภัยอันตรายอยู่เสมอ เรื่องราวเรื่องนี้ เกิดขึ้นในป่าแถบๆจังหวัดเพชรบูรณ์ในสมัยก่อน พรานป่าแถวนั้นบอกว่า เคยเจอเป็นฝูงประมาณ 8-9 ตัว แต่พรานป่าเองจะเข้าใกล้พวกมันไม่ได้ มันจะไหวตัวเร็วมากๆสำหรับฝูงของละมั่งละอง พรานป่ายังบอกอีกว่าป่าแถบนั้นสมัยก่อนจะมีรอยเสืออยู่เยอะแยะมากมาย มีทั้งรอยเก่าและรอยใหม่ให้เห็น ไม่เหมือนกับในสมัยนี้ที่หาดูเสือยากขึ้น ป่าในช่วงนั้นพรานท่านบอกว่า ป่ายังคงเป็นป่ามีทั้งความรกความทึบทะมึนน่ากลัว อาหารต่างๆที่สัตว์ทุกชนิดแสวงหานั้น จะมีอยู่พร้อมสมบูรณ์ที่บริเวณลำห้วย โตกทานที่มีน้ำไหลผ่านอยู่ตลอดเวลา ชีวิตสัตว์ใหญ่จะกินสัตว์เล็กเพื่อความอยู่รอดของตัวเอง ชีวิตของพวกมัน ก็ไม่ทำให้สูญพันธุ์เร็ว หรือต้องหนีจากป่า เพราะป่าได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ป่าปราศจากร่มไม้ ใบบางหายหมด ลำห้วยแห้งขอด เพราะไม่มีน้ำที่ไหลมาจากยอดเขา ป่าเปลี่ยนไป เพราะฝีมือของมนุษย์เอง เพราะป่าค่อยๆหมดไป ไร่นาที่อยู่อาศัย ค่อยๆคืบคลานเข้าไปอยู่ในป่า ทำให้ป่าเปลี่ยนแปลงจากสภาพเดิมไปแล้ว สำหรับสัตว์ที่ชื่อว่าละมั่งละองนั้น เป็นสัตว์จำพวกกวาง แต่จะมีขนาดเล็กกว่า มีลำคอยาวมาก สีของตัวละมั่งละองจะมีสีเหลืองแก่ และมีดาว มีขนสีขาวเรียงกันไปตามแนวยาวของลำตัว สีของดาวจะชัดเจนมากเมื่อยังเล็กหรือในวัยหนุ่มสาว เมื่ออายุมากขึ้น สีของดาวจะจางลง สีเหลืองของละมั่งก็จะจางลงเช่นเดียวกัน จนที่มันจะเปลี่ยนเป็นสีเทา เขาละองมีขนาดกว้าง มีกิ่งเขามากกว่ากวาง ตามธรรมดาแล้ว เขาของละองจะงอกออกเป็นกิ่งถึง10กิ่ง ละองละมั่งนั้นก็จะมีชีวิตเช่นเดียวกับพวกกวาง เนื่องจากเขาที่มีกิ่งแตกออกจะละเกะละกะ ไม่เหมาะแก่การที่จะอยู่อาศัยอยู่ในป่าลึกและรกชัฏ และเต็มไปด้วยเถาวัลย์ เพราะเขาที่มีกิ่งอันสวยงามของมันนั้น ก็จะไปพันกับเถาวัลย์จนกระทั่งไม่อาจทะยานหนีเสือหรือสัตว์ร้ายได้ ที่มุ่งจะเข้ามากินเนื้อของพวกมันเข้า ละมั่งจึงชอบป่า ที่ไม่รกทึบนัก โดยเป็นป่าโปร่ง พอที่จะมองเห็นได้โดยรอบ ผมเคยอ่านในหนังสือว่าละมั่งจะมีอยู่ทางตอนใต้ ในป่าของประเทศลาว ของไทยก็อาจจะมีแถบป่าเขมรในช่วงหลายปีมาแล้ว พรานป่าบอกเล่าอีกว่าในสมัยนั้น เคยเจอที่ป่าแถวจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นละมั่งละองฝูงใหญ่ประมาณ10ตัว พวกพรานป่ากับลูกหาบในสมัยนั้น จะไม่ชอบกินเนื้อของละมั่ง พวกเขาให้เหตุผลว่า เพราะมันมีกลิ่นสาบแรง และกลิ่นฉุน แต่ในความเชื่อที่ว่าละมั่งคือม้าฤาษี คงจะทำให้พรานป่าและลูกหาบชาวบ้าน กินเนื้อมันไม่ได้ถนัดใจมากกว่า รวมไปถึงว่าจะทำให้ขัดลาภยามเมื่อออกป่าล่าสัตว์ พออาจจะไปทำร้ายสัตว์เลี้ยงของฤาษีชีไพรเข้า พรานป่าเล่าให้ฟังต่อว่า ละมั่งละองจะชอบอยู่บริเวณเหนือทุ่งหญ้ากว้าง ซึ่งจะห่างออกไปจากหมู่บ้าน หลายกิโลเมตร ตามคำบอกเล่าของพรานป่าแถวนั้น ละองละมั่งฝูงนั้น จะร้องเสียงประหลาด ซึ่งจะแตกต่างจากเก้งหรือกวาง อันจะถือว่าเป็นสัตว์จำพวกเดียวกัน เสียงร้องของมันเมื่อมันตื่นตระหนกตกใจ มันจะร้องเสียงดังจิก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 ทียิบ และก้องไปทั้งราวป่าทีเดียว พรานป่าบอกถึงเส้นทางที่พวกเขาออกตามรอย ของละองละมั่งในช่วงเวลานั้น ป่าแถบนั้นเป็นป่าเบญจพรรณ พวกเขาตามรอยผ่านไปทั้งป่ารกหลายตอน ก่อนที่จะตัดเข้าสู่ป่าโปร่ง ป่าแดงและทุ่ง ซึ่งเป็นถิ่นหากินของสัตว์ป่า ที่พวกเขาต้องการล่า แต่มันก็ไม่ง่าย เพราะสัตว์ป่าจะหูไวตาไว พอมันเห็น มันก็หนีห่างออกไปไกลแล้ว มันจะก้าวเดินกันอย่างรวดเร็ว มันจะไม่ยอมให้สิ่งแปลกปลอมมาทำอันตรายมันได้ พรานป่าบอกอีกว่า วันแรกที่ตามรอยละองละมั่ง ก็ล้มเหลว เพราะไม่มีลู่ทางที่จะบุกเข้าไปใกล้ตัวของละองละมั่งได้ แต่พรานป่าก็ไม่ย่อท้อ พยายามแปลงตัวแปลงกาย เป็นต้นไม้เคลื่อนที่ บนหัวก็จะเอาใบไม้เสียบทำเป็นหมวก ซึ่งมองผ่านๆก็คล้ายๆกับต้นไม้เลยทีเดียว เพราะพวกเขาหวังว่าจะเข้าให้ใกล้ละองละมั่งให้ได้ เหนือทุ่งหญ้าที่ไม่สูงมากนัก พวกเขา ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไป อยู่ในพื้นที่อย่างแนบเนียน และยังไม่ทำให้ม้าฤาษีไหวตัว ฝูงละองละมั่งเกือบ10ตัว กระจัดกระจายเล็มหญ้ากันอย่างอร็ดอร่อย ซึ่งอยู่ในระยะไม่ห่างกันมากนัก พวกมันค่อยๆระวังตัวมาก มันคอยมองซ้ายมองขวา แสงแดดในช่วงเช้า ทอแสงสาดลงมากระทบกับต้นหญ้าที่มีหยดน้ำค้างอยู่บนใบหญ้า ทำให้เกิดประกายวิบวับ พรานป่า ค่อยๆพรางตัวเข้าไปใกล้ๆม้าฤาษี พวกเขารออยู่เกือบ20 นาที ละมั่งละองไม่ไว้วางใจ มันมองซ้ายมองขวาไปมา มันขยับตัว เหมือนมันจะรู้ตัว แต่มันก็ยังไม่กระโจนหนีไปไหน การลุกเข้าไปของกลุ่มพรานป่า ห่างประมาณ50 เมตร ซึ่งเป็นระยะทำการของลูกซอง พรานป่าค่อยๆประทับปืนขึ้นอย่างช้าๆ พวกเขาไม่กล้าขยับตัวแรง เพราะกลัวว่าหมาฤาษีฝูงนี้จะกระโจนหนีไป แต่เจ้ากรรมพรานป่าคนหนึ่งก็ลุกขึ้นอย่างไม่นัดหมาย ทำให้กิ่งไม้ต่างๆที่พวกเขาอำพรางตัวอยู่ ขยับเสียงดังแก่กากไปมา ทำให้ละมั่งละองฝูงนี้ ส่งเสียงร้องจิกจิกจิกเสียงดัง แต่พรานเจนป่าไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป เขาลั่นไกเสียงดัง ปัง ละมั่งที่อยู่แถวหน้าโดนกระสุนของพรานที่สะโพกมันกระโจนไปไม่ได้แล้ว ฝูงม้าฤาษีตัวอื่นๆกระโจนเข้าป่าอย่างรวดเร็ว เสียงดังปังปังตามมาอีกหลายลูกแต่ก็ไม่ทันม้าฤาษี มันหายเข้าไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย พรานป่าบอกเล่าว่า ในสมัยนั้นมีพรานมาล่าละองละมั่งแต่มักนิยมเอาไปขายที่ตลาดให้กับพ่อค้าชาวจีนแต่พ่อค้าชาวจีนจะไม่รับซื้อเพราะเห็นว่าเป็นละมั่งละอง เขาจะรับซื้อแค่เพียงพวกเก้งกวางเท่านั้น พรานป่าในสมัยนั้นจึงไม่นิยมล่าละมั่งละอง หรืออาจจะเกี่ยวกับความเชื่อที่มันเป็นม้าของพระฤาษี ก็อาจจะเป็นไปได้ ป่าแถบเมืองเพชรบูรณ์ในสมัยนั้น จะอุดมสมบูรณ์มาก รวมทั้งเป็นแหล่งชุกชุมของไข้มาลาเรีย แต่ในปัจจุบัน ต้นไม้น้อยใหญ่ ได้ถูกโค่นล้มลงไป จนกลายเป็นเขาหัวโล้น ทุ่งโล่งกว้างใหญ่ จึงทำให้ลูกๆหลานๆในปัจจุบัน ไม่ได้เห็นม้าฤาษีหรือละองละมั่งแล้ว แต่อาจจะมีหลงเหลือหรือไม่ในป่าลึกในปัจจุบัน แต่อาจจะไม่ใช่ ที่ป่าเมืองเพชรบูรณ์นั่นเอง